ผมลูกค้า ลูกค้านะครับก็เกิดอาการไส้ membrane นะครับเขาเรียกว่า mud membrane แตกนะครับเสียหายเนี่ยนะฮะตามลูกศรเนี่ยนะครับ นี่ตามลูกศรที่ชี้เนี่ยครับบริเวณนี้เนาะ นี่ครับนี่นี่นี่ประมาณบริเวณนี้นะเนี่ยอ่านะครับก็คือ mud membrane นะครับมันแตกเสียหายนะครับเกิดจากนะครับไส้กรอง membrane อุดตันสาเหตุหนึ่งนะครับ คือเป็นจากไส้กรอง membrane อุดตันเลยแหละครับนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราสอนล้างไส้กรอง membrane อาร์ โอ อะครับ มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับ เอ่อได้ควบคุมคุณภาพของน้ำดื่มด้วยเมื่อ mud membrane แตกนะครับก็ไม่สามารถที่จะกรองอ่าสิ่งสกปรกเชื้อโรคนะครับสารละลายต่างๆได้นะนะครับก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้หลุดไปที่น้ำดื่มนะครับโดยที่ถ้าเราไม่มีการตรวจสอบหรือการสอบทวนคุณภาพอะครับ น้ำดื่มอย่างเป็นประจำเป็นนิสัยก็จะทำให้น้ำดื่มเนี่ยคุณภาพหลุดได้ครับแล้วก็ผู้บริโภคก็จะร้องเรียนเรามาว่าคุณภาพน้ำดื่มเราไม่เหมือนเดิมนะครับอ่านะครับอันนี้คือเหตุของของ mud membrane แตกนะก็เกิดจากการอุดตันนะครับเกิดจากแรงดันนะครับอ่าที่อยู่ภายในกระบอกภายในไส้นะครับอ่านะครับก็ลูกค้าก็ส่งมาให้เราดูเนาะนี่นะครับเป็นอย่างนี้นี่ mud membrane แตกนะถ้าแตกอย่างนี้ก็คือไส้กรองใช้งานไม่ได้แล้วนะครับทุกท่านก็ต้องเปลี่ยนไส้กรองแต่เราสามารถลดปัญหาสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยการเรียนรู้ว่าระบบ ไส้กรอง membrane เนี่ยครับเขาดูแรงดันกันอย่างไรนะครับเขา ทำอย่างไรให้ไม่เกิดเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะครับอ่านะครับมันมันทำได้นะก็คือเราจะต้องดูแลล้างไส้กรอง membrane อาร์ โอ นะครับโดยการสังเกตจากแรงดัน นะครับของไส้กรอง membrane เป็นหลัก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเอ่อให้ความรู้หรือสอนลูกค้าไปเนี่ยนะครับมันเป็นประโยชน์นะฮะมันเป็นประโยชน์นะทำให้ลูกค้าประหยัดและแถมยังรักษาคุณภาพน้ำดื่มได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็ลูกค้านะครับ ที่อุดหนุนไส้กรอง membrane และสินค้าของเราเนาะ นะครับไปเนี่ยเขาเอ่อไลน์มาปรึกษานะครับก็ เราก็เลยเอานำ case study อย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วลูกค้าอาจจะไม่เคยพบเห็นนะครับหรืออาจจะเกิดแล้วไม่ทราบนะครับก็เอามาให้ดูกันนะครับว่านี่อาการมันเป็นอย่างนี้นะนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับถ้าท่านใดนะครับต้องการที่จะเรียนล้างไส้กรอง membrane อาร์ โอ นะครับหรือนะครับเรียนรู้ในเรื่องของระบบกรองน้ำ อาร์ โอ ติดต่อเราได้นะเรายินดีนะครับที่จะไปแนะนำนะครับให้ความรู้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับเป็นระบบกรองน้ำ อาร์ โอ และวิธีการล้างไส้กรอง อาร์ โอ ตามประสบการณ์ของเรานะตามประสบการณ์ที่เราทำมาจริงเท่านั้นนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ แปดครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ด สองสี่ศูนย์แปด ผมนพดลครับ ยินดีรับใช้ คืนนี้ก็มี case study ให้ดู ที่จริงมีอีกหลายเคสนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทำให้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม